ผู้ใดพาเฮ็ด
ฮะ
ผู้ใดพาเฮ็ด
ไม่อยากเหรอ
ผู้ใดพาเฮ็ด อย่างนี้ดูเขาพุ่นนะสุ วัน
เขาทำกันนอนรถแล้ว
ผ่อนแข็งยังไงนะ
กล้ากับพอลงที่มา
อยากกดผ่อนละ
ล็อกนำ iPad นะ เปลืองแบต
มันก็ฮอนตัว
ให้เอาที่พันมา
ไขมันลด 2 ขีด
เอาเหรอ
กล้าเทน่ะ
เอามาแห่
เอามากินเถอะ นั่น อันนึง นั่น เอาในใจ
อ๋อ
อุ้ย คือซั่วเป็นตาแซ่บ ไปหาซ้อนก่อน
ซื้อมาตอนไหน
เซลฟี่กันเด้อ
ของน้องอันนี้ อันนั้นของจุก
เอา
เขา
อัน แก้ถังน้ำมันออกไหมจ้ะ
ฮะ ถังน้ำมันหยังวะ
ถังน้ำมัน ฮอดบ่ถังน้ำมันถังนั้น
โอ้ย หอมหอม
อ่ะ